สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เราจะมาแนะนำ แนวทางในการเล่น Elsu กันนะครับผม ซึ่ง Elsu เนี่ยเป็น carry ตัวหนึ่งที่ ผมมองว่าเก่งมากตัวหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดว่าคนที่เล่นเป็นนะครับผม ต้องใช้คำว่าเล่นเป็นนะ ก็คือคนที่ skill 2แม่นนั่นแหละนะครับตัวมันถึงจะเก่งนะ แล้วก็ ตัว carry ตัวนี้เป็นตัวที่ยิงธรรมดาได้นะครับผมอย่าลืมนะ บางคนเนี่ยโอ้โหแต่จะซูมอย่างเดียวเลยนะครับผมตัวมัน ตีธรรมดาก็ได้นะครับผมแล้วก็ตีธรรมดาแรงด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้มาถึงเราเคลียร์คลิปก่อนนะอันนี้ผมไม่ได้จะไปเล่นแบบดักพุ่มนะครับผมเพราะว่า เห็นไหมว่า carry เขาไม่ได้อยู่ในพุ่มนะครับ อย่างนี้ซูมยิงน่าจะโดนนะโดนนะครับผม เมื่อกี้คือโดนนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังเสียงเนี่ยก็จะรู้นะว่ามันโดน โอเคเดี๋ยวยิงอีกรอบนึงนะโอเคเดี๋ยวเล็กออกไปก่อนนะผม นี่รอลัดนกนะครับ โอเคอู้ยิงได้นกได้คนแล้วนะเมื่อกี้ โดน carry นะครับผมตัวมันจะเก่งก็ต่อเมื่อเรา ซูมแม่นนะครับผม ตัวมันเก่งก็คือซูมแม่นแทบจะแบบ 50% เลยคือ skill 2ของมันนะครับ คนที่จะเล่นเก่งหรือไม่เก่งเนี่ย skill 2แม่นหรือไม่แม่นเนี่ย คือแบบชี้วัดได้เลยนะครับผมว่าเก่งนะ คือถามว่าตัวมันตีธรรมดาได้ไหมก็ตีได้นะครับอู้ทั้งวันนี้ นี่ซูมนะ อันนี้ผมซูมช้าไปนิดนึงนี่เขามาบล็อกนะครับผมไม่งั้นก็อาจจะได้อยู่นะ เห็นไม่เป็นไรอันนี้แหมไม่โดนนะผมนึกว่าเขา warp ที่เดิมนะแต่ไม่ได้ warp ที่เดิมก็ไม่เป็นไร โอเคก็เทคนิคในการเล่น Elsu นะผมพยายามฝึกเล่นนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรจะแนะนำหรอกนะแต่ก็ แนะนำว่าให้ลองฝึกเล่นดีกว่าครับผมไปฝึกซูมดูนะ skill 2นะผม เล่นบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะชินเองนะครับผมแล้วก็แบบ เราก็จะซูมแม่นเองไปโดยอัตโนมัตินะครับผม โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวมาช่วยเพื่อนยิงนะโอ้แต่จังหวะนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะเขา4เลยนะครับผมเหมือนว่าป่าเรากำลัง reset อยู่นะอันนี้ต้องระวัง mage เขาดีๆนะผม mage เขานี่อย่างที่รู้ๆนะว่าถ้าเกิด burst โดนเนี่ยโอ้โหผมตายแน่นอนถ้าโดนชุดหนึ่งเต็มๆนะครับ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้รอลัดนะ โอ้แต่ไม่ทันนะครับผม แหมเขาไวกว่านะครับโอ้แต่เสียป่าด้วยอันนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้เรารอเคลียร์ creep ผม ก็เกมนี้จะเล่นง่ายนิดนึงนะตรงที่ไม่ค่อยมีตัว เอามาแบบสู้ทางเราได้นะครับอย่างเช่น แกล็กอะไรแบบเนี้ยนะครับ ตัวเราจะค่อนข้างแพ้แกล็กมากนะครับผม เดี๋ยววันนี้แหมอันนี้ต้องถอยนะ นะฮะเราก็พยายาม อย่าโดน damage เขาเยอะนะครับผมเราเล่น carry นะก็ควรที่จะแบบให้ มีเลือดพร้อมเล่นตลอดนะครับอันนี้เดี๋ยวผมรอนะรอซูมนะผม ซูมดูปุ๊บไม่โดน เสียดายไม่โดนนะครับผมนี่ซูมอีกรอบนึงไม่โดนแล้ว โอ้โหเหมือนจะฝีมือจะ drop แล้วนิดนึงนะครับผม ก็ไม่โดนไม่เป็นไรนะแต่ขอแค่ให้ หนึ่งเลยในตัวมันเนี่ย ให้เล่นแบบอย่างน้อยก็ขอให้ซูมโดนบ้างนะครับผมไม่ใช่ว่าโอ้โหซูมแบบซูมมั่วซั่วไปหมดนะซูมไม่โดนเลยแบบเนี้ยนะครับแต่นานๆทีไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับ อู้จังหวะนี้ข้างล่างยังไง อู้ม้าลงม้าทันนะผมน่าจะได้2เลยนะ น่าจะได้2ไหมอู้ได้2เลยนะครับผมถือว่าม้าเราเอาเรื่องนะ ทีนี้ซูมแหมเขาสไลด์เข้ามายิงกันนะ นี่เรายิงกันติครับผมอันนี้เขาเจ็บนะครับ เดี๋ยวผมซูมไปถึงนะ อู้เรียบร้อยถ้าเขาโดนผมซูมอีกทีตายนะเขียซูมผมเนี่ยรอจังหวะปุ๊บยิงเรียบร้อยเห็นไหม ตัวมัน แนะนำให้ฝึกเล่นบ่อยๆนะครับผมแล้วเราจะชินนะตัวมันเก่งนะผมสำหรับ Elsu ผมมองว่าเป็นตัวที่ กดเลน carry ได้ทุกตัวเลยนะ ตั้งแต่ต้นเกมถึง late game ผมแหมอันนี้จะ ลาคลิปเขาสักหน่อยแต่ไม่ทันนะครับ ถ้าเกิดคนที่แบบซูมแม่นจริงๆอ่ะคือกด carry ได้ทุกตัวเลยนะต่อให้เป็น ตัวระยะไกลอย่างเทลนัสหรือว่าโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยตัวเราก็คือกดได้นะครับผมไม่ใช่ว่ากดไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าซูมโดนนะครับผม โอเคเดี๋ยวหลบมานิดนึง Elsu เป็นตัวที่ต้นเกมก็ถือว่าเก่งนะถ้าเกิดว่าซูมแม่นๆนะครับผมมันจะยิงธรรมดาไม่ค่อยแรงแหละแต่พอ late game เนี่ยหรือว่ามีของเนี่ยตัวมันจะยิงธรรมดาแรงด้วยนะครับผม นี่ยิงไป อู้มูลาจะตายอันนี้เขาสไลด์เข้ามานะเดี๋ยวเรายิงธรรมดาไปก่อนครับผม อู้ยังดีนะที่ไม่ตาย ถ้าเกิดเมื่อกี้นี่เกือบตายเหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวนี้รอนี่ครับผมเอา creep ก็พอนะ เดี๋ยวจังหวะนี้ผมต้องถอยแล้วนะครับผม reset นะครับเพราะว่า เราใช้ skill ไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เคลียร์ creep ไปแล้วพอดีนะครับก็ reset ได้ reset นะ แล้วก็ชิ้นแรกเลยเนี่ยที่ผมจะออกก็จะออกเป็น The Morning Star นะ ก็สำหรับที่ผมได้ไปลองเล่นมาแล้วเนี่ย มันก็ถือว่าโอเคนะผมสำหรับสายตีไวนะ มองว่าโอเคเลยนะครับผม สำหรับ Elsu สายตีไวนะมันแบบเข้ามากเนี่ย นี่ยิงโดนไป2ทีคือแบบเกือบตายนะถ้าเกิดผมยิงโดนอีกทียังไงก็ตายครับผม อันนี้ผมรับ damage ไปเลยเนี่ยเห็นไหมครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าเขา damage ไม่ถึงอยู่แล้วโอ้แต่ซวยแล้วนะครับผมแม็กมา โอ้จังหวะนี้แหม น่าจะตายนะครับผม นี่กระโดดออกแต่ไม่โดน damage อะไรก็ไม่เป็นไร นะครับ เพราะว่ายังไงเมื่อกี้ก็ตายแล้วผมไม่ได้เอา ulti ออกมาด้วยนะครับ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวต้องรีบขึ้นไปช่วยบนนะ เหมือนทีมจะเล่นเป็นมูลาด roam นะครับผม ก็เลยอาจจะตึงๆนิดนึงนี่ฮะเราทำเป็นจะยิง creep เห็นไหมแล้วก็มายิงคน เนี่ยด้วยความที่มูลาดนะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่เลือดไม่เยอะนะครับ โอ้แหมเหมือนจะมาไอ้นี่ด้วย ก็เลยแบบ มันเลือดมันน้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งเขาออกของเป็นออกของ damage ด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งบางใช่ไหมเราก็สามารถยิงต่อเขาได้เลยนะไม่ต้องกลัวว่า เขาเป็น support เรายิงไม่ได้นะยกเว้นจะเป็นแท้งที่เลือดเยอะๆนะผม ถ้าเกิดว่าเป็นพวก fighter tank เลือดเยอะๆเนี่ยแนะนำว่า ให้ยิงธรรมดาดีกว่านะครับ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเรายกโดนนะแต่ไม่เขาผลักออกนะครับก็เลยยิงไปโดน mage นะครับโอเคก็ไม่เป็นไร โอเคคลิปตัวนี้ปุ๊บเดี๋ยวรอซูมนะผม นี่รอยิงดักนะ ฟุบเนี่ยเห็นไหมเพราะเขาใช้ skill หมดแล้วยังไงเขาก็ต้องกลับนะครับผมทีนี้ยิงแหม เขาไม่ได้อยู่ในระยะกระสุนเรานะ ก็พยายามนะผมซูมให้โดนตัวบางๆนะทั้งต้นเกมถึง late game นะครับผม skill 2แนะนำให้ซูมตัวบางๆกับตัวที่ใกล้ตายนะครับ ถ้าเกิดเป็น tank หรือ fighter เนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ซูมเท่าไหร่นะเพราะว่า คือมันจะต่อเลือดได้ไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไปยิงตัวบางๆ อันเนี้ยครับผมเรายิงทีแบบทีสองทีคือเขาก็จะเจ็บมากแล้วนะครับ ด้วยความที่ มันเป็นสัญชาตญาณอยู่แล้วนะก็คือถ้าเกิดว่าเนี่ยเห็นไหมนี่ support มูลาดนะบางๆครับผมถ้าเกิดว่าตัว damage เนี่ยมีเลือดน้อยเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าทำ damage นะครับเพราะว่าเขาก็กลัวตายนะครับผมยิ่งตัวเองเนี่ยบางอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่กดดันได้ดีมากเลยนะสำหรับ Elsu นะ ผมก็แนะนำนะผมว่าให้ ไปลองฝึกเล่นดูนะครับตัวมันเก่งจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าโอเคคุณไปฝึกแล้วเขาว่าเขาด่าก็ไม่เป็นไรผมเราก็มาฝึกนะ ก็พยายามเล่นให้เต็มที่ก็พอนะผมอย่าไปเล่นแบบโดนเขาด่าปุ๊บเราก็โยนอะไรแบบนี้เราพยายามเล่นให้เต็มที่นะผมถึงแม้ว่า โอเคเราจะเล่นได้ไม่ดีจริงๆแต่ก็ขอให้เราได้เล่นเต็มที่ก็พอแล้วผมไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหโดนเขาด่าปุ๊บแหม โยนอย่างเดียวเลยแบบแหมสมาธิไปหลุดหมดเลยอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับผม มันจะทำให้การฝึกเราไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ฉะนั้นก็ แนะนำนะครับให้ลองไปฝึกดูนะ โอเคจังหวะนี้แหมผมนึกว่าเขาจะอยู่ในพุ่มต่อนะ เนี่ยอันนี้ยิงไปโอ้อ๋ออยู่ในพุ่มแหละแต่ผมยิงไม่โดน นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาวาง trap นะแล้วก็ตัวมันเนี่ยมี trap ที่แบบ อเนกประสงค์มากเลยนะ ผมมองว่าตัวมันเนี่ยเก่งมากเลยนะผมข้อเสียมันเลยก็คือ เป็นตัวที่ไม่ได้ DPS จ๋าขนาดนั้นนะครับ ถามว่าถ้ามาเล่นสาย DPS ได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับแต่ถ้า ให้ไปเทียบกับตัวอื่นอ่ะมันสู้ไม่ค่อยไหวแล้ว DPS มันไม่ไวเท่าอยู่แล้วนะครับผม พอ DPS มันไม่ไวขึ้นต่อให้ตัวมัน damage แรงก็จริงแต่แบบตัว DPS มันก็ทำ damage ได้เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับผม นะครับก็อารมณ์แบบ การยิงแบบเนี่ย คุณยิงเนี่ยยิงนัดละ100อ่ะแต่แบบ แต่ไอตัว DPS อะยิงรัวๆได้นัดละ 30-40 อย่างเงี้ยเขายิงได้ 4-5 นัดเรายิงได้นัดเดียวมันก็แบบทำ damage ได้แตกต่างกันแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ สามารถเล่นได้ครับผมสำหรับ Elsu นะ เราไม่จำเป็นต้องโอเคเข้าไปยิงอย่างเดียวก็ได้เนี่ย เจอตรงบางนี่ยิงไปไม่โดนนะครับเราก็เนี่ยมันมี skill 2เข้ามาทดแทนนะครับผมที่แบบ ทำให้มันโอเคอย่างน้อยก็ถึงไม่ใช่ตัว DPS จ๋าขนาดนั้นก็ สามารถใช้ skill 2แบบต่อจากระยะไกลแทนได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะ บางทีแบบโอ้โหเราอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเราสามารถยิงธรรมดาได้แต่เราไม่ยิงงั้นเรา จะไปซูมอย่างเดียวเลยก็ไม่ได้นะครับผม ถ้าเกิดเราทำ damage จากระยะโจมตีปกติได้ก็ควรจะทำนะครับโอ้เนี่ยเห็นไหม นี่โดน mage ชุดหนึ่งไม่เต็มนะครับผมก็เจ็บเหมือนกันนะ โอเคชิ้นต่อไปผมจะเอาเป็นดาบแดงละ พอเราได้ดาบแดงปุ๊บเนี่ยเวลาเราซูมเราจะแบบแรงมากเลยนะ ทีนี้ยิงไปยิงไปอันนี้ผม ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมลัมเบอร์เขาไม่รีบ ulti นะครับ เขาเหมือนแบบรอให้ ตัวเองใกล้ตายแล้วก็ ulti อันนี้ เปิด ulti นะ เขาจะชนเราโอ้ชนนะครับผมนี่เดี๋ยวผมรอซูมแหมแต่เขาไม่มาโอเคเราซูมไป เดี๋ยวถ้าเขาโดนผมอีกทีตายแน่นอน ซูมปุ๊บไหนเห็นไหมครับ เนี่ยพยายาม เขาเรียกว่าอะไรฝึกเล่นเยอะๆนะครับ เราซูมโดนเห็นไหมมันจะมี Impact ต่อเกมมากนะครับ เห็นไหมระยะไกลแบบเมื่อกี้ carry ตัวอื่นไม่มีใครสามารถทำได้อุ้ยจังหวะนี้ต้องหลบนะ โอเคนะเดี๋ยวเรารอซูมผมเนี่ยเห็นไหม คือเราเนี่ยสามารถซูมแบบ ลาดหรือว่าต่อจากระยะไกลได้ตัวเดียวเลยนะเป็น carry ตัวเดียวที่สามารถทำได้นะครับผม ตัวอื่นคือทำไม่ได้นะ อาจจะมีซิเลก้าแหละแต่ ซิเลก้าเงื่อนไขของมันก็คือมันต้องมีของนะครับ ulti มันไม่ค่อยแรงหรอกช่วงต้นเกมนะ มันต้องมีของแต่กระสุน Elsu อะถ้าเกิดว่า ต้นเกมอะโดน carry หรือ mage อะ3นัดยังไงก็ตายครับผมขอแค่โดน3นัดนะ แต่ถ้าไม่โดนก็ไม่ตายนะครับ มันเลยแบบคนละอย่างกันนะ โอเคแล้วก็เรื่องการวาง trap มีผลนะแนะนำว่าเนี่ยพยายามวาง trap ในพุ่มฝั่งเรานะครับผมหรือไม่ก็เวลาตอนไปบุกอย่างเงี้ย แนะนำให้วางพยายามวางในพุ่มดีกว่านะครับ หรือว่าไม่ก็วางแบบตามริมๆก็ได้ โอเคจังหวะนี้ผมคิดไม่ทันเนี่ยผมน่าจะวาง trap ตรงนี้เนี่ยที่ผมยืนเนี่ยให้มันเปิด map ในพุ่มนะครับ แล้วก็ตีเขานะแต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ผมว่าเขาน่าจะดันต่อนะผมก็เลยเนี่ยมา invade เลย อันนี้ผมลืมคิดไปผมน่าจะดักเขาในพุ่มนะแล้วก็ตีธรรมดาแล้วก็ skill 2ใกล้ๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะ burst เขาได้ไวกว่านี้นะแต่ก็ไม่เป็นไร ผมคิดไม่ทันนะครับผมเพราะว่าในเกมจริงเนี่ยมันแบบ การเรียงลำดับก็มีผลนะครับ บางทีแบบโอ้โหเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยเราอาจจะคิดไม่ทันอะไรแบบนี้ครับผม มันก็จะแบบ อาจจะเมื่อกี้ถ้าเกิดผมโซโล่น่าจะได้โอ้จังหวะนี้เขากิ้งมาเล่นเรียบร้อยผม ยิงไปโอเคไม่ได้ kill ก็ไม่เป็นไรนะครับผม อย่างน้อยก็ได้ damage นะได้ assist นะครับผม พยายามฝึกเล่นบ่อยๆนะถ้าจะเล่นให้เก่งนะผมตัวมัน ต้องมีฝีมือในการเล่นพอสมควรนะสำหรับ Elsu นะผมเป็น carry ตัวที่ ไม่ได้แบบรอ late game แล้วก็ไล่ยิงแบบจิ้วๆๆเหมือน carry ตัวอื่นนะ ก็คือแบบต้องมีฝีมือในการซูมพอสมควรนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเนี่ยเห็นไหมผมจะวาง trap ในพุ่มตลอดนะเพราะว่า หนึ่งในอีกทีมเนี่ยจะได้ไม่รู้นะครับผมว่าเราวาง trap ตรงไหนหรือไม่ก็เนี่ยมาวางแบบเนี้ยให้มันคุม2พุ่มอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ แล้วก็คุมตรงนั้นด้วยเห็นไหม จะทำให้แบบเรามองเห็นได้ กว้างมากขึ้นนะครับ บางทีแบบเราวางในพุ่มอย่างเงี้ยมันอาจจะมุมที่แบบมันไม่เห็นจริงๆมันก็ไม่เห็นนะครับ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเราเข้าแล้วนี่ตีป้อมนะอันนี้เดี๋ยวผมต้องตีป้อมนะครับผมว่ามีคนแทงป้อมให้อยู่ เนี่ยตีไปเลยถึงจะไม่มี creep ก็ตามอุ้ยจังหวะนี้เขาพุ่งมา แหมผมว่าตีทันพอดีเลยเห็นไหมครับ ตีแล้วก็แบบมีประโยชน์นะคือ carry ตัวนี้ผมว่าเก่งมากเลยนะถ้าเกิดคนเล่นเป็นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความที่ตัวมันเล่นยากแหละครับผม เมื่อเทียบกับ carry ตัวอื่นที่แบบรอของอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ late game ก็คือเก่งได้เลยนะครับแต่ตัวนี้มันต้องมีฝีมือในการเล่นไงก็เลย อาจจะ คนไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะครับ แต่ตัวมันก็ถามว่าแบกได้ไหมมันแบกยากนะแต่ถามว่าแบกได้ก็แบกได้เดี๋ยววันนี้ซูมแม่แต่มีคนมาบังขนาดนี้โอ้โหเรียบร้อยน่าจะ โดนยากนะเมื่อกี้ไม่โดนด้วยนะครับก็ไม่เป็นไร โอเคชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น Bow of Slaughter นะด้วยความที่เกมนี้เนี่ย มีตีไวค่อนข้างเยอะนะครับผมออกแล้วรองเท้าตีไว The Morning Star แล้วก็ Talon นะครับก็จะตีไวมากนะเพราะฉะนั้นการออก อุ้ยเรียบร้อย เห็นไหมครับ เมื่อกี้คือ mage โดนไปชุดเดียววูบเลยนะผมไม่คิดว่าแหมเขาจะแรงขนาดนี้นะ ก็ลืมไปนะครับ ก็การที่ผมมีตีไวเยอะขนาดนี้การที่ผมออกนี่ครับผม Bow Slaughter มาก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าเวลาเรากดเนี่ยเราจะได้แบบเด้งเลือดทันอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวนี้รอซูมแหมไม่ถึงเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปใกล้นิดนึง เดี๋ยวตรงนี้น่าจะได้ครับผมเนี่ยเราซูมเลย แล้วก็ยิงแบบปุ๊บ ลัดก็ถือว่าเป็นการ last shot ได้ไหมก็ถือว่าได้นะครับ เพราะว่า ก็ มันก็ต้องแบบทำ damage ปิด damage ให้ไวนั่นแหละนะครับไม่ได้ถือว่าเป็นการลัดหรอกนะครับผม อู้จังหวะนี้เขาตาย3นะนี้น่าจะ จบได้ไหมครับผมเดี๋ยวลองซูมแหมไม่โดนนะครับ ถ้าโดนเมื่อกี้นี่โอ้โห โทนเจ็บหนักมากนะครับกล้าพูดเลย โทนคือแบบโอ้โหร้องไห้แหละ โอเคเดี๋ยวผมจบเลยดีกว่านะครับผมเนี่ยตีป้อมเลยเราตีป้อมเลยเราตีป้อมไวนะแล้วก็แรงด้วยนะ โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมนี้นะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราจบได้ก็จบเลยนะครับผมอย่าไปยื้อให้มันนานนะเผื่อแบบบางทีมันพลิกอะไรแบบนี้แล้วก็ตัว Elsu เก่งนะครับผมแนะนำให้ลองฝึกเล่นดูก่อนนะ แล้วก็มาเล่นได้นะผมตัวมันเก่งมากเลยนะถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะบอกสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ